สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆที่รักทุกท่าน วันนี้มาเจอกับผมแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยนะครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ย <laughs> ผลประกอบการดีหรือเปล่านะพี่น้องที่รักทุกท่าน เชื่อว่าบางคนบางท่านอาจจะมีตังเข้ากระเป๋าบ้างนะแต่บางคนก็คงจะ หลุดเหมือนกันขาดทุนเหมือนกันก็ต้องกล่าวคำว่าขออภัยบ้างนะ เอามาดูงวดที่ผ่านมาของเลขล่างนะของแอดหนุ่ย งวดที่ผ่านมาเลขล่างนะเลขเด่นล่าง สุดเลขล่างหลักสิบก็ยังเข้าเก้าอยู่นะแต่ว่ามันเป็นเก้าหนึ่งอ่ะมันอยู่ด้วยกันน่ะ มันก็เลยหลุดส่วนเนี่ยหลวงตาแดงที่ผ่านมาที่ใครยังเข้าไม่เข้าไปดูไปดูนะครับหลวงตาแดง ผมชอบมากเลยอ่ะแต่งวดที่ผ่านมาไอเราก็นึกว่าศูนย์กับสี่อ่ะจะติดแน่ๆเราเลยมองไปทางเนี้ยมันชนกันกับนี่ที่ศูนย์นะ แต่ผลปรากฏ ว่ามันออกไปที่เก้าหนึ่งนะครับงวดนี้ผิดนะ แต่ฝั่งนี้เข้าอยู่นะที่เก้า นะ นะครับเลยทำให้ ต้องขออภัยเพราะมันอยู่ฝั่งเดียวกัน <laughs> พอมาเอาหัวใจหลักของเขาดึงเก้า แต่เก้ามันมีสองเก้า สามเก้า สี่เก้ามันไม่มีหนึ่งเก้า นี่นะผมว่าหมัดเด็ดนะเดี๋ยวลงต่อจากนี้ไปหมัดเด็ดศูนย์กับหนึ่งอ่ะผมไปเลือกศูนย์ ผมไม่เลือกหนึ่งอ่ะ ถ้าเลือกหนึ่งมันก็จะอยู่อยู่นี่แล้ว หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยนะ นี่คืออยากเอามาให้ชมนะ ว่ามันผิดพลาดตรงไหนแล้วจะแก้ไขยังไงเดี๋ยวลงเดี๋ยวตามต่อนะเดี๋ยวผมลงให้นะครับผมจะลงให้หมัดเด็ดนะครับ นี่คือยี่สิบห้าชุดหลักก็ยังอยู่ฝั่งเดียวกันเหมือนเดิม เลขหลักของช่องแอดหนุ่ยอยู่ที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเข้าเก้าหนึ่งด้วยกัน สองไปหลักร้อยอ่ะบนและล่างสองไปที่หลักร้อยของบน หลักบนมันอยู่ที่ สองสี่หก เก้าหนึ่งนะครับนี่เลยผิดพลาดไป ต้องขออภัยเอาไหมนะเอาใหม่เดี๋ยวผมจะทำต่อไปให้ท่านได้ ชม วันนี้เรามาเจอกันกับ ใบตรวจเจ็ดเซียนนะครับ เจ็ดเซียนมิติใหม่ฉบับนี้เป็นฉบับที่สองแล้วนะที่เขาปรับปรุงใหม่นะในรูปแบบ หวานแหววพอสมควรนะครับ พอจะจับทิศทางของใบตรวจเจ็ดเซียนได้นะ หนึ่งกับสามเนี่ย นะ เลขเจ็ดเซียนเขาเรียกอะไรตรงนี้ รู้แล้วรวยนะนี่ รู้แล้วรวยไปทางบนนะ งวดที่ผ่านมาเข้าหกตรงนี้เป็นหกสี่นะครับ งวดนี้สามกับหนึ่งนะผมชี้ไปทางเลขสามเลยนะครับ พอหลวงตาโกยให้สามกับสี่ท่านใดยังไม่เข้าไปดูไปดูนะครับนี่ ส่วนหลวงปู่ไปทางเลขล่างเหมือนเดิมงวดนี้มาที่แปดกับเก้า ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะจากสังเกตงวดที่ผ่านมา เอาไปรวยรู้แล้วรวยก็คือ สามกับหกมันออกไปที่หกสี่สี่หก ตรงนี้นะอย่านี่นะตรงนี้นะเทียบกันนะครับ งวดนี้หนึ่งกับสามงวดที่ผ่านมาสามกับหกเข้าสี่หกนะ งวดใหม่แปดกับเก้านะงวดเก่าศูนย์กับสามออกเก้าหนึ่งไม่เข้านะตัวนี้ไม่เข้าตัวนี้น่าจะมาอยู่นะ <laughs> มีโอกาสนะถ้าแปดมาแปดศูนย์ แปดหก เก้าศูนย์ เก้าห้านะตัวนี้เขายังไม่จับให้นะรออีกสักงวดสองงวดเชื่อว่า เขาจะจับให้นะครับ มาดูตองเก้าพารวยหน่อยอยู่ที่แปดบนนะ แปดศูนย์แปดหนึ่ง มันจะสลับกันกับตรงนี้นะ ที่จริงมันต้องเป็นแปดหนึ่งแปดสามนะ <laughs> อันนี้เป็นแปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดกับสามมันมาอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เจ็ดเซียน แปดศูนย์แปดห้าแล้วก็ ตัวหนังสือเขาอ่านดูยากยากนะหนึ่งสามแล้วก็หกสาม ดูให้ครบก่อนนะครับนี่ มาดูทางนี้เจ็ดเซียนล่างนะเจ็ดเซียน วี ไอ พี ตัวเขาใช้สีสันแบบดูยากหน่อยนะครับ แปด ถ้าแปดมาแปดศูนย์แปดเก้ารู้สึกเขาจะเน้นไปทางเลขแปดหมดเลยนะครับทั้งบนและล่าง ตรงนี้เป็นศูนย์นะ เนี่ยตรงยังไม่มีศูนย์นะตัวเด่นเขาเขานี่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 เขาเรียกตัวเด่นนะครับเลขหน้าปกนี่คือตัวเด่นของเขา แต่ตัวตัวขนาดมันเป็นเลขแปด แปดแล้วก็หนึ่งนะครับนี่ ดูประสบการณ์สักนิดหนึ่ง ที่ผ่านมาตองเก้าเข้าหกสี่นะสี่หกนะ ตองเก้างวดนี้ตัวเดียวมาเนี่ยแปดนะ อาจจะเป็นล่างก็ได้นะ สามกับศูนย์ไม่เข้าแปดกับสามนะงวดนี้ นอกนั้นไม่เข้าเลยนะครับไม่เข้าเลยมีตองเก้าเข้าเจ้าเดียวนะครับ งวดนี้อยากให้เน้นไปทางเลขแปดหน่อยก็แล้วกันเอาไปใส่สามกับสี่นะครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน เอามาดูฟัง นะเอาให้อย่างนี้ นี่ฟังเลขบนนะฟังเลขบน เขาเปลี่ยนชื่ออาจารย์เยอะนะ <laughs> ยิ้มรับโชคศูนย์กับห้ามั่งมีเงินทองแปดกับสาม บนศูนย์กับห้าล่างหนึ่งกับหกนะคอลัมน์นี้นะยิ้มรับโชคกับมั่งมีนะครับ ราชาโชค กับรวยโชคลาภ โอ้เขาเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับเขาเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะครับ พลังบุญหกนะครับคาถามหารวยสามนะครับ คลังตัวเลขงวดนี้ เขาอยู่ที่สี่ห้าเก้าศูนย์นะ ไม่มีสามกับหนึ่งเลขหน้าปกบนนะครับ แต่มีแปดกับเก้าดูไว้ก่อนนะครับนี่อาจจะขึ้นบนก็ได้นี่คือแปดกับเก้าของหลวงปู่นะเรียกหลวงปู่นะอยู่ฝั่งบนนะ แปดกับเก้านี่ฝั่งรูเอาไปรวยงวดที่ผ่านมาเข้าบนนะอันนี้ยังไม่เข้าน่าจะเป็นแปดกับเก้านะครับ มาดูฝั่งนี้ คลังตัวเลขล่าง คลังตัวเลขล่างอยู่ที่สองสามเจ็ดแปดเช่นกันนะหลักสิบศูนย์หนึ่งห้าหก ค่อนข้างจะดูยากหน่อยนะครับ ล็อกพารวยล็อกมหัศจรรย์พารวยเขาดึงเด่นไปที่สี่กับเก้า งวดนี้สี่ สี่กับเก้านะห้าเป็นตัวกันนะดูอย่างนี้ เขาให้สี่ห้าเก้าแต่ว่าเขาชี้ไปที่สี่กับเก้านะครับ ใจผมชอบดูอยู่ตรงนี้นะตอนนี้เขาทำคอลัมน์นิดเดียว บิตคอยบนอยู่ที่ศูนย์หนึ่งสองนะครับล่างอยู่ที่สอง สามและสี่ เราเขาไม่มีเลขวิ่งอยู่ตรงนี้ให้นะเราเลยตัดสินใจยากหน่อยนะครับ ศูนย์หนึ่งสองกับสองสามสี่ อยากให้ดูชุดนี้ไว้หน่อยนะสามกับสี่ เลขหลวงตาโกยนะหลวงตาโกยสองสามสี่ สามไม่ไม่ไม่สามสี่ห้าขอโทษนะหลวงตาโกยสามสี่ห้านะ ยังไงก็ฝากไปดูนะครับฝากเข้าไปดูนะครับมีรายละเอียดให้ในใบตรวจสีฟ้านะผมลงไปแล้ว มาอยู่ตรงนี้เลขวิ่งไม่เคยหลุดไม่เคยผิดงวดนี้ให้หนึ่ง สามให้หนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งสามสี่ห้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า ให้ดึงเด่นไปที่สาม สี่ ห้านะครับบนและล่างงวดนี้ผมว่าน่าจะมีให้เห็น เขาปรับเปลี่ยนรูปเล่มอย่างมากเลยนะครับเขาปรับเปลี่ยนรูปเล่มอย่างมากเลยนี่เจ็ดเซียนงวดที่ผ่านมานะ ลูกเทวดาหายแล้วนะบัวหลวงหายแล้วนะเขาเปลี่ยนมายิ้มรับโชคกับมั่งมีนะครับ ดูไม่ได้เลยนะเปรียบเทียบไม่ได้ ยังคงเหลือแต่คลังตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูคลังตัวเลข งวดที่ผ่านมาคือใบนี้นะเข้าไปคลังตัวเลขฝั่งบนเข้าไปที่หกสี่สี่หกนะ นี่นะ ติดสี่นะ ฝั่งนี้ก็ สี่หกนะครับ ฝั่งเลขล่างไม่เข้าเลยนะครับไม่เข้า นะ นี่คือฝั่งเลขล่าง งวดนี้ออกมาอย่างนี้แล้วนะ ค่อนข้างจะดูยากหน่อยนะครับ อย่างไงก็ดู ฝั่งตรงนี้แหละนะเลขคู่นี้นะยังไงผมก็ชอบอยู่ชุดนี้ ฝากไว้ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะครับห้าตัวมาตัวบนและล่าง ห้าตัวมาตัวบนและล่างงวดที่ผ่านมาห้าตัวมาตัวอยู่ที่สี่หกหกสี่นะครับ สาม สี่ สอง สาม สี่ ห้า สี่ตัว สอง สาม สี่ ห้า สี่ตัวมาตัวออกไปที่ สี่ หกนะครับไม่ติดเก้าถ้ามาหนึ่งเป็นห้าตัวเลยนะนี่ที่ผมเขียนเอาไว้นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันก็จะได้เข้าแบบนี้นะถ้าใครดูรีวิวผมจะแถมอย่างนี้ให้ แต่งวดนี้ไม่มีแถมนะเพราะเขาครบเซตเขาศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวแล้วหาห้าตัวอื่นมาใส่ห้าตัวอื่นก็อยู่ที่เจ็ด แปด เก้า มันได้สามตัวแล้วนะก็จะเหลือ ห้ากับหกนะ ถ้าจะเอามาใส่ก็เหลือกับห้ากับหกแต่เขาให้หกมา ก็แสดงว่ามันก็จะเป็นหก เจ็ด แปด เก้า ห้าหลุดเหรองวดนี้ <laughs> อ่าตัวนี้ห้าไม่น่าจะหลุดนะ สาม สี่ หกนะครับสาม สี่ หก งวดที่ผ่านมาตรงนี้เข้าทั้งบนและล่างนะเลขวิ่งตรงนี้นะ ผมฝากฝากไปถึงเจ็ดเซียนนะทำอย่างนี้ดูง่ายกว่านะครับ ใช้เทคนิคอย่างนี้ดูยากมากเลยนะไม่ ไม่ยากนะอย่าใช้มันลงทุนเยอะด้วยเพราะใช้สีเยอะเนี่ย อันนี้เก้าหนึ่งอันนี้สี่หกเนี่ยนะ ท่านใช้เทคนิคมากนะขอบคุณมากแต่ว่ามันเยอะไป นะพลังบุญหกเงินหกไอแปดสามนะเนี่ยนะ ดูไว้ก่อนนะครับยังวิเคราะห์ไม่ได้เพราะมาใหม่วิเคราะห์ได้เฉพาะตรงนี้นะห้าตัวมาตัว บน stage บนและ stage ล่างจับกันนะตามหลักนี้ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ จับกับห้า หก เจ็ด แปด เก้านะจับกับห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดหนุ่ยด้วยนะครับ ฝากไว้ตรงที่เดิมนะหลวงปู่นะเลขหลวงปู่แปดกับเก้าแล้วก็เอาไปรวยหนึ่งกับสาม เพราะมันยังใหม่อยู่นะมันยังใหม่อยู่เราจัดที่เดิมก่อนคือ เอาไปรวยและ เลขหลวงปู่ โอเคครับขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดี